สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม kitting วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแต่ทีมแก้ทาง monster กันบ้างตัวนึงใน Arena นะครับ อ่าทีมนี้นั่นเองนะฮะคือปกติเนี่ยเวลาผมเจอทีมนี้เนี่ยผมจะปล่อยเลยตามเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย Passive มันค่อนข้างที่จะโกงมาก ๆ เลย skill Passive มันนะครับ Attack bar of all ally will be increased by the proportion of the damage dealt นั่นเท่ากับว่าไอ้ passive นี้ครับ มันจะ combo กับ ดี เค ลมได้เลยนะ เพราะว่า ดี เค ลมเนี่ยมันจะได้ตีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน turn แรกนะครับ ทั้งทีมอีกฝั่งก็จะเพิ่มขึ้นทำนั่นทำให้อีกฝั่งได้เปิดก่อนแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แม้ว่าเราจะเร็วขนาดไหนนะครับทำทีม speed มาแบบเร็วจ๋าๆเร็วจัดๆแบบทีมโจ๊กลมอะไรเงี้ย พอเจอกับทีมนี้ครับโดน ดี เค โอ้ยกดผิดโอ้ อ่ะเดี๋ยวเอาลองลองให้ดูเลยแล้วกันอ่ะกดไม่ อ่ะลองให้ดูเลยว่าถ้าแพ้จะเป็นยังไงเนี่ยครับ อ่ะ นี่คืออีกฝั่งได้ออกก่อนนะครับ คือตัวเนี้ยไม่มีทางที่จะช้ากว่าอีกฝั่งนะ เพราะว่า speed คือสูงมากๆครับ แต่ว่า เราออกที่หลัง เพราะว่าเป็น passive ของไอ้เจ้าธาตุแสงตัวนี้นั่นเอง ผมต้องมากดตรงนี้นะโอ้เสียตังค์ฟรีเลยโอเคไม่เป็นไร อ่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาว Summoner ที่เล่นมาจนถึงอ่าประมาณดาวทองมั้งก็คงจะเจอทีมแบบนี้ได้ไม่ยากนะครับ เจอแทบจะทุกครั้งเลยเวลาแบบ ลง สิบ ครั้งมันทำให้อ่าปัญหานี้ก็คือมันจะทำให้เราตีไม่ไม่หมดกระดานนั่นเองนะครับ แล้วในการนี้ครับผมก็เลยแก้ทางมันโดยการจะใช้แม่มดน้ำครับอ่าความจริงใช้บัสเตตก็ได้นะ แต่ว่าผมใช้แม่มดน้ำนะครับ ก็คือแม่มดน้ำที่ทำ rune นี้ครับเป็น rune Nemesis สองเซตแล้วก็วิวหนึ่งเซตนะครับ ก็คือการใส่ Nemesis สองเซตเนี่ยมันทำให้เกรดเราเด้งนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองของ เอช พี ที่เสียไป นะครับ แล้วก็เจ้าวิวเนี่ยมันเป็นการแก้เจ้าดีเคลมไม่ให้โดนลดเกรดนั่นก็คือเจ้าดีเคลมเนี่ยจะตีแม่มดน้ำของผมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าชนะธาตุนั่นเอง เราถึงแม้ทีมนี้จะได้เร่งนะแต่ทีมเราก็จะได้เร่งเช่นกันนะครับ เพราะว่าแม่แม่มดน้ำผมจะเด้งขึ้นมา แล้วก็ได้ใช้ skill นั่นเองนะครับอ่ะพูดคงจะไม่เห็นพูดอธิบายคงจะไม่เห็นภาพใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ปึ๊บป้าบเป็นไงล่ะครับอ่ะ นี่ก็คือ เราก็จะได้ออกนะครับอ่า แล้วพอเราได้ออกแล้วเนี่ยเราก็จะได้เล่นแน่นอนนั่นเองนะครับ เนี่ยสาดไปแล้วก็สาดไป เรียบร้อยครับ ก็สามารถชนะทีมนี้ได้ไม่ยากนะครับ เพียงแค่คุณปั้นแม่มดน้ำมาเนี่ยก็สามารถจะเล่นผ่านได้แล้วนะ มาฮะลองให้ดูกันอีกสักเกมนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้จุนะฮะไปหาทีมที่ชนะนะครับ ทีมที่แพ้เนี่ยไม่เอามาลงให้ดูโอเคได้เดี๋ยวลองเล่นหลาย ๆ เกมเลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันสามารถใช้ทีมแบบนี้แก้ทางได้ไหมนะนี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะได้เล่นอยู่ดีเนาะมาก็สามารถที่จะแก้ทางได้นะ เรียบร้อยครับ อ่า ก็สามารถที่จะแก้ทางเจ้าเดมอนแสงแล้วก็ดีเคลมได้แล้วนะครับ เพียงแค่คุณมีแม่มดน้ำที่มี rune เนเมซิสสองเซตแล้วก็วิวหนึ่งเซต อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มากับดีเคลมเนี่ยสิ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อ่า ความจริงทีมนี้ไม่ไม่ไม่ยากนะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าแม่มดน้ำก็ได้ครับ ก็แก้ทางก็ใช้ทีม speed ปกติก็ชนะได้แล้วเนี่ยครับ อืม อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเนาะ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาใช้เดมอนแสงที่ไม่ได้คู่กับดีเคลมแล้วมันสามารถกันได้ไหมนะ เออ ก็แค่นี้เองครับ ไม่ได้ อ๋อ อันนี้คือ ไม่รู้เหมือนกัน เขากันแบบนี้ทำไมนะ คือเดมอนแสงเนี่ย ถ้าไม่อยู่กับดีเคลมก็คืองั้นๆเลยครับ อืม เราก็สามารถที่จะผ่านได้ชิวๆนะ ไอ้เจ้าตอนพู่กันไฟยังไม่ nerf นี่คือแบบเทพ โอ้โห nerf เสร็จ nerf ปุ๊บเนี่ยแย่เลยครับ ต้องไปหาทีมเปลี่ยน แต่ว่าขี้เกียจจังเลย อ่ะ เจออีกบ้านหนึ่งแล้วครับ โอ้โห บ้านนี้คือคือยังไงเนี่ย คือเขาตั้งแบบไอ้นี่มากเลยครับ ถ้าให้ผมเดานะ คือเขาตั้งดักครับ คือดักคนที่ไม่รู้ passive ไอ้เจ้าเดมอนแสงฮะ แล้วโอ้ บ้านง่ายจังเลย เข้าสิ อะไรงี้ แล้วก็เจอเดมอนแสงกระทืบกระซากกระชากสร้อย <laughs> ชัวร์ครับ แต่ว่าเรารู้ทันนะ เราก็เอาแม่มดน้ำมาแก้ทาง อ่ะ เรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะชนะได้ไหมนะ โอเค ไป เฮ้ย extra turn เดี๋ยว โอ้ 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 เฮ้ย <laughs> คือ โอ้มะ เดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าผมจะไปเพิ่มเลือดแม่มดน้ำมัน แล้วมันก็จะมีโอกาสที่เราจะพลาดครับ เพราะว่าถ้าเลือดเยอะเนี่ย เราอาจจะเด้งเกตมาไม่ทันนะครับ แต่พอเลือดน้อยก็ดันเจอ extra turn ครับ เฮ้ย โอ้โห เกาหัวเลย คิดคิดว่าต้องไปเพิ่มเลือดนะฮะ ถ้าอย่างนี้ แต่ว่าขอลองอีกรอบ คือมันจะไป extra turn อะไรกันทุกรอบกันเชียวฮะ เฮ้ย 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 โอเค extra turn ครับ อ๋อ ถ้าอย่าง ถ้างั้นต้องไปเพิ่มเลือดให้แม่มดน้ำแล้ว อ่ะเพิ่มหน่อยก็ได้เนาะ อ่ะ เพิ่ม ปิ้ง อ่ะ เพิ่ม ปิ้ง เพิ่มไป ปิ้ง โอเค มีเลือดอยู่นะ สามารถปรับเป็นเลือดได้ปึ๊บ อ่ะ ใส่เลือดไป ชิงโอเคแล้วก็เออแต่ว่าอันนี้ผมผมรู้สึกว่าสีนี้คุ้มนะเพราะ speed ตั้งยี่สิบสองเนี่ยเพราะงั้นจัดไปเลยครับ โอ้สิบสุดด้วยอย่างโหด แล้วก็ def ไม่ต้องหรอก อืมความจริงใส่คุ้มนะเนี่ยแต่ว่าเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวถ้าเกิดมันลงแล้วไม่ลงห้าเนี่ยอาจจะหัวร้อนนะฮะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวบวกสิบสองก่อนนะฮะ อืมเปลี่ยนใส่เพิ่มตรงนี้ครับ ชึบ อ่ะสุดและมาดูกันว่าเลือดเพิ่มมาเป็น แปดพันแปดร้อย โดน อี เอ็กซ์ จะตายไหมเนี่ยถ้ากลัวตายขนาดนั้น ก็ใส่เลือดเพิ่มเอ้ยใส่ def เพิ่มให้หน่อยก็ได้ครับ def อันนี้อันนี้คุ้มคุ้มเอาสีส้มไปเลยครับ ลืมไป speed ยี่สิบสองนะปาโอเก้าเกือบเต็มได้อยู่โอเคเอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันอ๋อเดี๋ยวเราสามารถเพิ่ม artifact ได้นี่ครับโอเคเอา artifact เลือดเพิ่มเข้ามานะ โอ้ยยังบวกไม่ติดอีกเวน โอ้ไปฉี่มากลับมายังบวกไม่ติดชิบหาย โอเคติดสักที โอ้โห โหดเกินโอเคครับประมาณนี้อ่ะดู stat ภาพรวมกันสิหมื่นหนึ่งโอเคมาดูกันว่าเจอ ดี เค ลม Extra Turn สองสามทีเนี่ยจะตายอีกไหมนะโอ้ my god แม่ทีอุตส่าห์ทำเลือดมาเองไม่ extra turn what โอเคไม่เป็นไรอ่าอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านได้นะแต่ก็ <laughs> ข้อควรระวังก็คือทำเลือด ทำเลือดเผื่อไอ้เจ้าลีโอมัน extra turn หน่อยอ่ะอย่างเงี้ยน่าจะชนะชัวร์แล้วเป็นทีม anti เจ้าเดมอนแสงแล้วก็ดีเคลมที่ใช้ได้ทีมนึงเลยที่ผมได้ลองทำดูแล้วคิดว่ามัน work นะครับก็ลองเล่นดูประมาณ สามสี่ เกมนี้แต่ว่าอ่ะไม่ไม่แน่ใจนะว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโอกาสแพ้ไหมนะ <laughs> แต่ก็มีโอกาสนะถ้าเจ้าลีโอมัน extra turn สี่ห้าทีติดเกมแรกแล้วไอ้เจ้าไอ้อะไรนะ ไอ้เจ้าแม่มดน้ำผมตายก่อนเนี่ยก็คือแพ้ได้แบบเมื่อกี้นะครับก็ ก็คลิปนี้ก็จะมาแนะนำทีมแค่นี้แหละก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วอ่าสำหรับใครที่แบบชอบ tip and trick และก็สาระดีๆจากเกม Summoners War Sky Arena เนี่ยก็สามารถมาติดตามกันได้ที่ช่องของผมเลยนะครับแล้วก็อ่าอย่าลืมกดถูกใจในคลิปที่คุณเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่า enjoy ไปกับมันด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผมเนี่ย มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วมันก็ทำให้ YouTube มองว่าคลิปผมมันมีคุณภาพ ช่องของผมก็จะได้มีโอกาสเติบโต และพอช่องผมเติบโตเนี่ยผมก็จะได้มีแรงมาทำคลิปให้กับคุณได้ดูกันเรื่อยๆนะครับแบบไม่หนีหายกันไปสักก่อนนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ